สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บีอินยูเค นะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับบีอีกแล้วจ้า มื้อนี้กลับมาแบบมุมนั่งเดียวนะคะ เพราะว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ วันนี้เพิ่งเป็นวันแรกนะคะ ที่บี อัน โอ้ เว้าอีสานซะเนาะ เป็นมื้อแรกเนาะค่ะ ที่ว่าบีบ่ทัน เอ้ย เป็นมื้อแรกที่หยุดงานเนาะค่ะ จากที่ว่าไปเฮ็ดงานทุกมื้อเนาะ 8 วันค่ะ 8 มื้อ หุงข้าว หุงข้าวฮ้อนๆค่ะ มื้อนี้นะคะ เดี๋ยว ฮ้อน มื้อนี้เนาะ อากาศข้างนอกนะจ๊ะ ค่อนข้างสิแบบ มีลมจักหน่อยนะคะ แดดบ่ค่อยมีเนาะ หนาวเติบค่ะมื้อนี้ ก็เลยมาหานั่งเฮ็ดกับข้าวกินดีกว่า ข้าวเจ้า มาเด้อค่ะ มื้อนี้บีเฮ็ดอันลาบแซลมอนนะคะทุกคนจ๋า ลาบแซลมอนนะคะ อันแซลมอนเหลือมาจากหม่องเฮ็ดงาน อันเพราะว่าเฮาเฮ็ด เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ เดี๋ยวขอปิดข้าวก่อนนะ เสียงดังจักหน่อยค่ะ เพราะว่าไอ้ทอม บ่แม่นแต่ไอ้ทอมอะ ไอ้ทอมเขาต้องเฮ็ดงานให้ เฮ็ดอาหารให้แขกนะคะ มาประมาณ แขกของเพิ่นน่าสิมีประมาณ 200 กว่าคนนะจ๊ะ เขาก็สิมี ไอ้ทอมเราก็สิเฮ็ดเป็นแบบ อัน เว้าผิดๆถูกๆทุกคนจ๋า นึ่งนะแหม นึ่งแซลมอน อันอบไว้อะนะ ทั้งนึ่งทั้งอบทั้งอิหยังนั่นล่ะ แล้วทีนี้ พอมาฮอดมื้ออีหลี อันตอนแรกก็เป็น เขาสิมีหมายเลขมาให้เนาะ ว่าคนมาทานอาหารนี่มีจักคนเนาะ กะเฮาได้หมายเลขมาว่ามีประมาณ 200 คนนะคะ ประมาณ 200 คนที่จะมากินปาร์ตี้บุฟเฟ่ต์จั่งซี้เนาะ เขาสิมีบุฟเฟ่ต์แบบหลายอย่างเลยค่ะทุกคนจ๋า กะ 200 คน ทีนี้ไอ้ทอมเราก็เลยเฮ็ดอาหารไว้เนาะ เฮ็ดอาหารไว้รอ บัดทีนี้ พอมามื้ออีหลี มาบ่ฮอด 100 คนค่ะทุกคนจ๋า มาประมาณ 60 คน แซลมอนก็เหลือเต็มเลย กินก่อน มีหน้าก็สิสดได้จักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่าหัวจะอาบน้ำสระผมแล้วก็หิวข้าว เฮ็ดเป็นลาบมาเนาะ มาบ่ฮอด 100 คน มา 62 คน ของเหลือหลายหลาย ของเหลือเต็มเลยค่ะทุกคนจ๋า อันแซลมอนนี่โตยาวค่ะพี่ สองโต มีจักโตนะ หรือสี่โต พอมื้อสุดท้ายเนาะ มื้อที่ว่าเฮาเฮ็ดงานมื้อสุดท้ายจ้ะ เขา มันเป็นกฎอยู่อังกฤษนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาสิบ่เอาของกลับไปในครัวหลักเนาะ ถ้ามีหยังเหลือเฮาคือทิ้งหมดเลย ถ้าใครอยากเอาไปกินก็เอาไป แต่ว่าส่วนมากนี่คือเขาทิ้งเนาะจ้ะ บีก็เลย โอ้ ก็เสียดายแท้ <laughs> เสียดายก็เลย อัน จับใส่กระป๋องเนาะ อัน จับใส่กล่อง เอาเนื้อมาจ้ะ ใส่กล่อง โอ้ ขออภัยเด้อ หิวข้าว ห่อกลับมาบ้าน เพราะว่าเสียดาย แซลมอนก็บ่แม่นถูกๆเด้อจ้ะอยู่อังกฤษเนาะอยู่ไทยก็แพงคือกันเนาะ มื้อนี้ก็เลยโชคดีไปค่ะได้มาหลายหลายไอ้ทอมก็เหลือไอ้ทอมเราเหลือที่ว่าบ่ทันได้ เฮ็ดยำเอ้ย <laughs> บ่ผิด ไอ้ทอมเราเหลืออันที่ว่ามันบ่ทันได้ อันนึ่งอะจ้ะ เหลือแบบเป็นสดๆก็เอาแช่แข็งไว้ให้บีเนาะ เพราะว่าสั่งมาหลายเติบนะ ฮู้ว่าเมียมักกินก็เลยเก็บไว้ให้นำ บีก็เลยมีแบบสุก มีแบบเนี่ย มีแบบสุกแล้วก็ มีแบบสดนำแบบสดก็สิเอาไปตำกินกับถั่วเนาะจ้ะ ใส่กินกับตำถั่วตำแตงแซ่บดีเดะ มาเด้อค่ะทุกคนจ๋า บ่รอเด้บัดนี้ กินมุมมามเด้อขออภัยเด้อค่ะ อันนี้ก็ เอิ้นถั่วหยังเอิ้นถั่ว พริกหยวก พริกหวาน พริกหวาน หวานอีหลีนะ มันก็สิออกเป็นแบบคล้ายๆพริกแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันบ่เผ็ดเนาะจ้ะ มาเด้อค่ะ บักถั่วอยู่อังกฤษมีแต่หน่วยสั้นๆแบบนี้เนาะ ข้าวฮ้อนกำลังดีเลย นี่นะบ่ อันนี้ก็เป็นผักที่ว่าเหลือจากหม้องที่บีเฮ็ดงานนะคะ อัน ที่ว่าเอาไว้เฮ็ดสลัดอะนะเหลือหลายคักทุกคนจ๋าเหลือแบบ เกือบ50เอ๊ยเหลือประมาณ10-20กิโลได้เลยอะแบบมันหลายแรงอะ ถ้านับเป็นหัวก็แบบได้เกือบประมาณเกือบ20หัว เสียดาย แซ่บเลยว่ะ มันเต็มปาก ถ้าเฮ็ดเป็นข้าวเหนียวค่ะทุกคนจ๋ามันก็สิอันนี้อยู่เนาะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวก็สิแซ่บไปอีกเนาะ ต่อยกินต่อยกินแต่ว่า มื้อนี้ตื่นสวย อันนั้นก็บ่ได้นึ่งข้าวไว้จ้ะ ตื่น 11โมง10 11โมงมื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดงาน8มื้อ ตื่นเช้าซุมื้อเนาะ บีก็ตื่นเช้าซุมื้อ กลับมาฮอดบ้านก็6โมงลางเทื่อก็3ทุ่ม มันเมื่อย จานต่างหากบ่ต่างหากเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังค่ะทุกคนจ๋าบ่มีสาระดอกมื้อนี้เด้อมื้อนี้มานั่งกินซื่อๆ ตอนนี้ก็ลืมตัดตอนออกเนาะ แซ่บ บีบ่ค่อยเฮ็ดเผ็ดปานใดนะจ๊ะเพราะว่าไอ้ทอมเรากินนำเนาะ ไอ้ทอมก็ นั่งอยู่เทิงเรือน นั่งเบิ่งหนังอู้นั่น ก็แบ่งไปให้เรากินนำ ใส่มือต่อยก่อน <laughs> คำใหญ่ๆเด้อค่ะทุกคนจ๋า มานะคะ กินใส่ข้าวร้อนๆก็แซ่บเลยแต่ว่า หรือว่าสิกินแบบว่ากินกับผักก็แซ่บซื่อๆกินแบบกินกับผักซื่อๆนะจ๊ะก็แซ่บเนาะ มื้อนี้เป็นแบบว่า เว้าผิดๆถูกๆหลงๆลืมๆเนาะ มาเลยค่ะ สิกินแบบคำใหญ่ๆบ่ห่วงสวยเลยเพราะว่า หิวข้าวแรง บ่าย 2แล้วจ้ะกว่าจะได้กินข้าว เพราะว่ารอไอ้ทอมเฮ็ดงาน รอไอ้ทอมสั่งของไว้เพื่องานรอบหน้างานอาทิตย์หน้าเนาะจ้ะ ก็เลยรอลงมาเฮ็ดกับข้าวพร้อมกัน ก็เลยหิวข้าวปะนี่ มาเด้อค่ะ เผ็ดเติบอยู่จ้ะ เออ โอ้ยเฮีย เผ็ดเติบอยู่เด้นี่ มาเด้อค่ะ มากินกันเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังมาเว้าให้ฟังค่ะทุกคนจ๋า มีแต่เนี่ย เฮ็ดงานหน้าเตาหลาย ฮ้อนก็ฮ้อน หน้าก็ไหม้ งานอาทิตย์นี้เฮ็ดแต่หน้าเตา ไหม้หมดเลยค่ะทุกคนจ๋า ต่อยผักคักๆ ต่อยเนื้อกัน มาเด้อค่ะ แต่ก่อนนี่บอกเลยว่าบีเฮ็ดบ่เป็นเลย กับข้าว <laughs> ตอนอยู่ไทยนี่เฮ็ดบ่เป็นจักอย่าง บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าบ่อยากเฮ็ด ก็พอได้มาอยู่อังกฤษจั่งซี้ มันต้องเฮ็ดกินเองแหม ถ้าบ่เฮ็ดกินก็บ่มีคนเฮ็ดให้กิน ปกติอยู่บ้านก็มีแม่เนาะเฮ็ดให้กินเนาะจ้ะ อยากกินลาบ อยากกินป่น บอกแม่ได้เลย แม่เฮ็ดให้กินตลอด มาอยู่ต่างประเทศนี่ต้องพึ่งเจ้าของ พึ่งเจ้าของแบบคักๆ เลย เพราะว่าถ้าสิบอกให้ไอ้ทอมเฮ็ดให้กิน ไอ้ทอมเฮ็ดบ่เป็น <laughs> เบิ่งในเน็ตเอา เบิ่งวิธีการเฮ็ด แต่มาเฮ็ดเอาเองก็แซ่บอยู่ อันนี้บีก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าของพิมรี่พายนะคะ แซ่บอยู่เด้ทุกคนจ๋า นัวอยู่เด้ ผักก็สิหมดแล้ว ข้าวยังเหลือบักหลายเลย แต่ว่าเอาไปกินกับมาม่ามื้ออื่น บีมักกินต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ข้าว มีแฮงดีค่ะทุกคนจ๋า ถ้าไปเฮ็ดงานเมื่อยๆเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นไปเฮ็ดงานอีกแล้ว ฮ้อนๆเด้อข้าว มา มาเด้อค่ะ คำสุดท้าย ค่ะทุกคนจ๋า ยังไงบีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ